วันนี้จากที่เราทำเครื่องสูบน้ำผลิตเองท่อเลสนะ เราไปใช้ปรากฏว่าเกิดปัญหาอะไร ปัญหาก็คือเนี่ยใบพัด
ที่หลายคนอยากเห็น
เดี๋ยว ใบพัดที่อยากเห็นนะอันนี้เป็นท่อเลสเนี่ยมันก็จะท่อรุ่นเดียวตัวนี้นะ ขนาดนี้นะ
นี่เอานี่
เนี่ยมันเป็นท่านี้
ตัดมาจากอันนี้
แบบมาจากอันนี้เนี่ยท่อเลสอย่างเงี้ยเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกันเนี่ยรูปมันใช่ไหม
มันก็โค้งๆอยู่แล้ว
มันโค้งอยู่แล้ว
นี่รอยตัดออกนะ
เนี่ยรอยตัดออก ตัดก็มาแข่งจากตรงนี้แหละ อันนี้ใบมันเป็นเลส ทีเนี้ยลักษณะการหมุน มันจะอยู่อย่างนี้ นี่มันจะนี้มันจะหมุนตัวนี้จะเสียบน้ำก็สะบัดออกทางนี้ไม่ใช่มาอย่างนี้นะ เนี่ยเวลาเราดึงเครื่องเราดึงมาทางนี้ไง ดึงมาทางนี้ไอ้นี้มันก็มานี่ เนี่ยตัวนี้มันจะควักขึ้นไป เนี่ยไอ้ที่เชื่อมก็เป็นเพลาน็อตอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเป็นเพลา คล้ายกับตัวต่อ ตัวต่อเพลานะ ตัวนี้มันใหญ่ตรงนี้มันเล็ก อันนี้ก็จะเป็น เพลาเกลียวที่มันสวมตัวนี้ได้ตรงนี้มันเป็นน็อต เวลาเราเอามาใส่ เนี่ยมันจะเล็กตรงนี้ใหญ่ตรงนี้นะ เนี่ยเราก็จะมาหมุนตัวเนี้ย เนี่ย ก็หมุนเข้าไป หมุนก็มาทะลุนี่
แล้วต้องเอาแหวนเอาน็อตอัดเข้าไปอีกทีไหม
เอา อัดตรงนี้ไว้ให้มันยึดว่าเราจะเอายาวสั้นตรงไหนก็จะมีน็อตมายึดความลึกของมันเนี่ยนะ
แต่จริงๆมันจะมีขอบกลมๆอย่างที่พ่อบอก
จริงๆมันจะมีขอบกลมอยู่เนี่ย เนี่ยที่เรารอยเชื่อมเก่าแล้วเนี่ยคือยึดใบไม่ให้มันแกว่งไง มันจะมีขอบกลมๆยึด
แต่พอดีไปสูบทรายโดน
ไปสูบทรายแล้วมันโดนเตะออก <laughs> มันหลุดนะ เนี่ยจะทำให้ดู แต่เราต้องมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะขันไว้ยันข้างในว่าจะเอาลึกเอาตื้นนะเขาใช้สองตัว
ตั้งระดับ
ยันกันไว้สองตัวข้างในเนี้ยเอาน็อตรุ่นเนี้ยใส่ไว้สองตัว แล้วก็น็อตอีกตัวหนึ่งก็มาปิด ยึดให้มันแน่นไม่ให้มันแกว่งมันไหลอ่ะ ทีเนี้ยพอเราใส่ตัวนี้ไปเสร็จ แล้วเราก็จะมาปิดตัวเนี้ย ตัวนี้จะปิดตัวเนี้ย กันน้ำย้อนออกข้างเนี่ย
อ๋อตัวนี้จะ
ตัวนี้จะเข้าไปลึกเลยหมุนเข้าไปลึกๆตัวนี้จะกันน้ำตกกลับนะ
ถ้า อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นอันเสร็จ
เดี๋ยว
ส่วน
ดูรูก่อน แสดงว่ามันจะเป็นบ่าอยู่ใช่ไหม
ใช่มันจะมีบ่ามีรูอยู่ตรงนี้นี่รูน็อตมันเนี่ย
อ๋อเอาดูก่อน
เนี่ย
ประมาณนี้
รูมันจะมาปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งมันจะมา
อ๋ออันนี้ แสดงว่านี่มันสึกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันถึกไปแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะมากั้นตรงเนี้ย ตัวนี้มันโดนมันเพลาข้างในมันหลุด ปัญหาคือบูทตัวเนี้ยบูทที่จะอยู่ช่วงเนี้ย
บูทที่เป็นไม้ที่เราบอกไปในคลิปที่แล้วเนาะ
ที่เป็นไม้อะมันจะอยู่ช่วงเนี้ยอยู่ช่วงนี้นะ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเอาใบออกก่อน
อยู่ช่วงเนี้ย
ไอ้ที่หลายคนสงสัยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่วันนี้จะได้เห็นแล้ว
ข้างในตัวเนี้ยเดี๋ยวพ่อยกขึ้นให้ดู เนี่ยมันจะสว่างเนี่ยมันจะเป็นครีบอยู่เห็นไหม
ครีบตัวนี้แหละตัวสำคัญ
ตัวบังคับให้ลำน้ำมันตรงถ้าไม่มีตัวนี้น้ำมันจะหมุนเป็นเกลียวเกลียวเกลียวไปไง
อันนี้ก็เป็นเพลาออกมาจริงๆจะมีบูทไม้อยู่ในนี้ใช่ไหมพ่อ
มุดตรงเนี้ยมุดตัวเนี้ยตัวนี้เลยแหละตัวเพลาตัวเนี้ย
พอดีที่ถอดเนี่ยเพราะว่าบูทมันสึกเราจะอัดบูทเข้าไปใหม่
ถึก เนี่ ยบูทตรงเนี้ยเนี่ยบูทมันก็จะเป็นเพลามันก็จะชี้เฉียงกี่องศา15 องศาใช่ไหม
ขึ้นมาออกตรงนู้น
ก็มาดูอันนี้จะบูท
ฝั่งนู้นก็มีเพลาเหมือนกันครับ มีใช่เปล่าเพลาบูท
ตรงนี้ก็มีบูทตรงนี้มี
<laughs> ใช่ไหม นี่บูทตัวนี้นะครับ
มี
ไอเนี่ยแหละตัวเนี้ยที่อยู่ข้างหน้ามันแตก ก็เลยจะถอดซ่อมกันนะครับ
เนี่ยตัวนี้จะต้องเปลี่ยนมันแตกเนี่ย
นี่คือระบบภายในมัน
ระบบภายในไอ้ตัวนี้เป็นไส้การน้ำเวียน
คลีบ
การน้ำเป็นเกลียวครีบกันเกลียว แล้วพอน้ำเข้าไปประทัดเกลียวมันก็ตรงแต่ถ้ามันจะย้อนออกมามันก็มาโดนตัวนี้ปิด มันก็โดนตัวนี้ปิด
นี่คือหลักการการทำงานของหัวกะโหลกตัวนี้
แต่ใบอยู่ในนี้นะเข้าใจเนาะ
เข้าใจ
นี่แหละวิธีไปทำ
นี่ก็คือใบมันนะครับก็คงจะมีประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้หลายคนสงสัยว่าใบเป็นยังไงทำใบยังไงทำครีบยังไงนี่นะครับคงจะได้เห็นครีบข้างในกันแล้ว
แต่ถ้าเป็นเครื่องที่หมุนรอบเร็ว ก็จะใช้3 ใบ
แต่ใบใหญ่หน่อย
ใบใหญ่หน่อย ถ้าเป็นพวกดีเซลนี่ทำถี่กว่านี้ก็ได้ ถ้าเอาเครื่องดีเซลหมุนนะคือช้าให้มันกวักเยอะแต่ช้าแต่อันนี้ให้กวักน้อยเพราะว่ารอบมันเร็วเนี่ยไอ้เครื่องเบนซินมันเร็ว
เบนซินก็คือใบเยอะ
ใบเยอะ
แต่เล็ก
แต่ถ้าคุณเอาดีเซลทดรอบให้มันช้าอะไรเงี้ยก็ใช้3 ใบก็พอ
เป็น เทคนิค นำมาแชร์กันสำหรับวันนี้นะครับกับเครื่องสูบน้ำซิ่ง
เนี่ยเวลามันหมุนมันจะกินน้ำด้านนี้นะแล้วน้ำออกด้านนี้เนี่ยกินด้านนี้ถีบออกมาด้านนี้กินด้านนี้ถีบออกด้านนี้เพราะว่าเวลาเราดึงเครื่องเราดึงมาอย่างเงี้ยฮะ เราดึง หมุนไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นมอเตอร์หมุนมาทางนี้ทีเนี้ย
ทำไงครับก็ต้องทำใบใหม่
ฮะ มอเตอร์เหรอก็สับสาย สับสายให้มันหมุนกลับ
อ๋อใช่ใช่
ถ้าเป็นมอเตอร์ก็ไปสับสายยูสายอะไรข้างในมันนะให้เขากลับรอบให้ก็ได้ถ้าคนทำไม่เป็นไปสลับสายสลับขั้วว่างั้นเถอะ
มันจะมี บอกไม่ถูกถ้าคนรู้ก็รู้นะมันจะมีสาย3สาย
สามสายก็สับ
อยู่ในมอเตอร์นี่แหละ
อยู่ในมอเตอร์
<laughs> เราต้องไปสับตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวต้องไปสับ เข้าใจเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกมอเตอร์มันจะหมุนมาทางนี้ไอ้เนี่ยไอ้ไม่ใช่ถ้าเครื่องหมุนมาทางนี้ แต่ถ้ามอเตอร์มันจะหมุนทางนี้โดยปกติจะหมุนทางนี้เราก็ไปกลับเอาจะกลับใบหรือว่าจะกลับที่สายที่มอเตอร์แต่ของพ่อจะสลับที่มอเตอร์จะง่ายกว่า
เราจะได้ไม่ต้องทำใบหลายใบ
อันนี้ก็ฝากไว้
โอเค ลำลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ใครที่ สนใจอยากจะทำก็ลองไปทำดูนะครับนี่ตัวสำคัญก็คือตัวนี้แหละที่บอก ตัวคลีบมันนะครับ
คีบมัน
ข้างในก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้นะครับ โอเค